อ่ะ ค่าจ้างแก คิดดีๆ คิดดีๆว่าจะหยิบไปเท่าไหร่นะอย่าลืมนะว่าแกต้องจ่ายค่านายหน้าให้กับฉันทุกวัน <coughs> และไอ้บุญคุณที่ฉันรับแกเข้ามาทำงานที่นี่เนี่ยอย่าลืมซะละ เพราะคนที่มันไม่ตอบแทนบุญคุณเนี่ยเขาเรียกว่าพวกอกตัญญู <laughs> เนี่ย เลือกได้ดีนี่ เลือกแบบนี้เนี่ยทำงานด้วยกันยาวๆเอาเป็นว่าเด็กอย่างแกเนี่ยไม่มีที่ไหนเขารับทำงานแล้วเว้ย ที่แกทำงานที่นี่ได้เนี่ยก็เพราะว่าฉันมีเมตตา <laughs>
หนู เอ้ย อย่าเพิ่งไป
เราคุณบิวไม่ได้ตามมาแล้ว
หนู นี่หนูนอนในนี้เหรอ เฮ้ย
อย่าทำอะไรหนูเลย หนูกลัวแล้ว
พี่ยังไม่ได้ทำอะไรหนูเลย เห็นไหม พี่ปล่อยมือแล้ว ทีนี้หนูบอกพี่ได้หรือยังว่าทำไมต้องวิ่งหนีพี่ด้วย
หนูเอาข้าวเหนียวที่ลูกค้ากินเหลือมาค่ะ แต่ว่าหนูไม่ได้ขโมยมาจากครัวนะคะ
เรื่องแค่นี้เอง ทำไมพี่ต้องว่าหนูด้วยล่ะ
คุณไม่โกรธหนูเหรอคะ คุณเบย์บอกว่าคุณไม่ชอบเด็ก เลยไม่รับเด็กเข้าทำงาน คุณเบย์ช่วยให้หนูได้เข้าทำงาน
หนูก็เชื่อไอ้เบงงั้นเหรอ
ค่ะ คุณเบย์เป็นผู้มีพระคุณของหนู ทำให้หนูมีข้าวกิน ไม่งั้นหนูคงอดตายไปนานแล้วค่ะ
หนูก็เลยยอมโดนหักเงินทุกวันอะนะ เรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เอง
โอ้โหคือลือ <laughs> เอ้ยคุณบิวครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมช่วยถือนะครับ
ไม่ต้องอ่ะ แกไปตามน้องจ๋ามาหาฉันดีกว่า
ครับ ให้ไปเรียกนางจ๋ามาทำไมวะ นางจ๋า นางจ๋า เรียกไม่ได้ยินหรือไง คุณบิวเขาเรียกแก
คะ เขาเรียกทำไมคะ
เขาคงไล่แกออกมั้ง <laughs> นี่แกจำไว้เลยนะว่าถ้าแกอยากอยู่ต่อเนี่ยแกต้องเชื่อฟังฉัน เพราะฉันนี่คือคนที่ช่วยเหลือแกได้แค่คนเดียวเว้ย คุณบิวรออยู่ที่เคาน์เตอร์ ไป ไปดิวะ
พี่ซื้อมาให้ เอาไปสิ
แต่ว่า
เอาไปเถอะทำงานร้านอาหารเนี่ยจะมาใส่เสื้อผ้าโทรมๆได้ยังไงเดี๋ยวลูกค้าเขาจะหาว่าพี่ไม่ดูแลลูกน้อง
ขอบคุณค่ะ
แม่งเอ้ยเงินทั้งนั้นเลยว่ะ
อย่าเอาไปคุณบิวให้หนู
ไอ้เสื้อกระจอกกระจอกนี่เหรอฉันไม่เอาเว้ย นี่ ฉันเอาไอ้นี่
ลับหลังฉันเนี่ยแกทำแบบนี้ทุกครั้งเลยใช่ไหมไอ้เบ
คุณบิว
แกไถเงินลูกน้องของฉันจนเขาพากันลาออกหมดแล้วเนี่ย
มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับคุณบิว
ความลับไม่มีในโลกหรอกนะแกโกหกฉันไม่ได้หรอกไอ้เบ
เงินน่ะเงินหายไปไหนแกบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะเร็วๆ
เสียงดังเอะอะโวยวายอะไรกันอะ
คุณบิวครับเงินของร้านที่หายไปอ่ะพนักงานคนนี้เป็นคนเอาไปครับ
ไม่จริงนะคะ ฉันไม่ได้เป็นคนเอาไป คนที่เอาไปก็คือ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะเลิกแก้ตัวได้แล้ว
ฉันเสียใจจริงๆนะ ฉันอุตส่าห์ไว้ใจเธอแต่เธอกลับไม่สำนึกบุญคุณฉันเธอทำแบบนี้ก็ไม่ต้องอยู่ด้วยกันแล้ว ออกไปซะ
ไม่นะคะคุณบิว คุณบิวฟังหนูก่อนนะคะ
หุบปาก แกโดนไล่ออกแล้วรีบไสหัวไปซะไป
คุณคะ
เธอนี่เธอเองเหรอ เธอจะทำอะไรฉันอะ
คุณทำเงินหล่นค่ะ
แล้ว ทำไมเธอไม่เก็บเงินนี่ไว้อะ
เพราะฉันไม่เคยขโมยเงินของใคร ทั้งตอนที่คุณไล่ฉันออก แล้วก็ตอนนี้
แต่ในเบเขา
มันนั่นแหละที่เป็นคนเอาเงินไป มันกดขี่ข่มเหงรีดไถเงินจากคนงาน ส่วนคนงานที่ลาออกก็เป็นเพราะมัน คุณบิว คุณบิวนั่นแหละที่กำลังโดนมันหลอก
เอาแล้วคุณบิวก็เชื่อเหรอครับ
เชื่อดิเพราะหลังจากนั้นเนี่ยฉันก็เฝ้าดูแกมาตลอดแล้วฉันก็เห็นว่าแกเนี่ยหักหัวคิวน้องจ๋าแล้วเมื่อกี้แกก็ยังขโมยเงินน้องจ๋าอีกหลักฐานเนี่ยก็อยู่ในมือแกนี่ไง
เฮ้ย
ไปซะฉันไล่แกออก ไปน้องจ๋า
คุณบิวคุณบิวคุณบิวฟังผมอธิบายก่อนครับคุณบิว คุณบิวครับคุณบิวครับ เดี๋ยวก่อนครับถ้าคุณบิวไล่ผมออกอะแล้วใครจะมาเป็นผู้จัดการแทนผมอะครับไม่มีใครเก่งเท่าผมแล้วนะครับ
ฉันจะเป็นผู้จัดการเอง
แกเนี่ยเหรอทำเป็นเหรอฮะ
ทำไม่เป็นเนี่ยก็ฝึกได้ แต่ว่าคนที่มันไม่ซื่อสัตย์คดโกงอย่างแกเนี่ยต่อให้ฝึกให้สอนเท่าไหร่อ่ะก็ไม่มีทางกลับมาเป็นคนดีได้หรอก
มึงบิวปากดีนะนะ เฮ้ย เฮ้ย
ฉันเรียกตำรวจให้ตามที่คุณบิวสั่งแล้วค่ะ
เบ แกรู้ปะว่าที่แกทำทั้งหมดอ่ะมันผิดกฎหมายหลายกระทงมากนะทั้งขู่กระโชกทรัพย์ทั้งใช้แรงงานเด็กอย่างน้องจ๋ารวมทั้งฉ้อโกงขโมยเงินคนอื่นแบบเนี้ยแกติดคุกยาวแน่
อย่านะเว้ยฉันไม่ยอมติดคุกหรอก
เขาหนีไปแล้ว
ตำรวจรออยู่ข้างหน้าแล้วหนีไม่พ้นหรอก นี่ ที่ผ่านมาหนูเข้าใจพี่ผิดมาโดยตลอดนะ ที่พี่ไม่รับเด็กเข้าทำงานอ่ะไม่ใช่ว่าพี่ไม่ชอบเด็กนะแต่ว่ามันผิดกฎหมายแรงงานต่างหาก เพราะฉะนั้นต่อไปนี้อ่ะหนูไม่ต้องมาทำงานที่นี่แล้วนะ ไม่ต้องมาทำงานที่นี่เพราะว่าหนูต้องไปเรียนหนังสือต่างหาก
คะ
พี่เนี่ยจะส่งหนูเรียนหนังสือเองแล้วถ้าหนูเรียนจบแล้วยังอยากทำงานอยู่ก็ค่อยมาสมัครทำงานที่ร้านพี่ก็ได้
หนูนึกว่าคุณใจร้ายมาตลอด
พี่ก็แค่หน้าดุแต่จริงๆแล้วอ่ะพี่ใจดีมากนะ ยกเว้นคนเลวแบบไอเบที่ทำให้พี่เนี่ยต้องแปลงร่างเป็นยักษ์ต่างหาก
นี่เธอเป็นใครเนี่ย หายไปไหนแล้ว เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย หรือว่าอยู่ในเต็นท์นั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ พี่นุชชี่ไม่ได้อยู่ในนั้น พี่นุชชี่ไปนู่นแล้ว เดี๋ยว
แล้วสรุปเธอเป็นใครเนี่ย ทำไมแต่งตัวแบบนี้
คุณไอครับคุณไอ
เสียงใคร
คนของบริษัทผมเอง
ฉันไม่อยากให้ใครรู้ว่าฉันเป็นคนชนเผ่า
งั้นมานี่
เฮ้ย
เข้ามา
อยู่ข้างในหรือเปล่าครับคุณไอซ์ คุณไอซ์ครับ
เธอชื่ออะไร
ฉันชื่อนูซี่
งั้นต่อไป เธอชื่อนุช เป็นแฟนของฉัน โอเค แล้วก็อย่าทำตัวมีพิรุธ เดี๋ยวเธอใส่กางเกงตัวนี้นะ เอาดีม ตามฉันมาถึงที่นี่มีอะไรหรือเปล่า
คุณโมเดลให้ผมมาตามคุณไอซ์กลับบ้านครับ
งั้นเหรอ แล้วแกรู้ได้ไงว่าฉันอยู่ที่นี่
เออแหมคุณโมเดลสักอย่างมีอะไรบ้างครับที่คุณโมเดลจะไม่รู้ แล้วนั่นใครครับคุณไอซ์
อ๋อ นี่นุช แฟนของฉันเองแหละ
แฟนเหรอครับนี่คุณไอซ์มีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
อย่าถามมากได้ปะ นี่มารับฉันกลับไม่ใช่เหรอ งั้นก็เก็บเต็นท์ซะ
ครับครับครับ
เดี๋ยวคุณใส่คู่นี้ ใส่เสื้อผ้าแบบนี้ก็สวยดีนี่
ขอบคุณค่ะ
ว่าแต่ เธอหนีใครมา อะไรยังไง เล่าให้ฉันฟังได้หรือยัง
คือ พี่สาวฉัน ขายฉันให้กับคนเมืองค่ะ
ขาย ขายทำไมอ่ะ
คือว่าคนบางกลุ่ม มีความเชื่อว่า ถ้าได้ผู้หญิงพรหมจรรย์ในชนเผ่าฉัน ไปครอบครอง จะได้โชคลาภมหาศาล ถ้าคนคนนั้นได้ตัวฉันไปเป็นทาสหรือภรรยา ฉันได้ยินพี่สาวฉันคุยกับคนเมืองว่าจะขายฉัน ฉันก็เลยรีบวิ่งหนีมา โดยมีน้องชายของฉันเป็นคนช่วย
ฉันเสียใจด้วยนะ คนเราไม่ควรมีความคิดแบบนั้นเลยอะ ลิดรอนสิทธิเสรีภาพคนอื่นชัด
คุณจะไม่ทำแบบนั้นกับฉันใช่ไหม
ๆ ไม่ ฉันสัญญา
เฮ้ย ไงไอ้
ว่าไง
คือฉันให้ดีมไปรับแกมาแต่เห็นไอ้ดีมบอกว่าแกไปเที่ยวกางเต็นท์กับ แฟนเหรอ
ใช่ ว่าแต่แกเถอะ รู้ได้ไงว่าฉันอยู่ที่นั่น
เอาเป็นว่าฉันรู้แล้วกัน ว่าแต่ทำไมแฟนแก ถึงทำท่าทางเหมือนกลัวฉันวะ ฉันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อ๋อ แฟนฉันขี้อายน่ะ ไม่มีญาติพี่น้องที่ไหน นี่ ไม่ต้องกลัวนะ นี่ยาฉันเอง
ว้า สวยซะด้วยฮะ ผม โมเดลนะครับ
ฉันชื่อนุชค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ว่าแต่ วันนี้แกมาทำไมวะ
อ๋อ ฉันแค่จะมาเตือนแก เรื่องการนัดประชุมบอร์ดบริหารอาทิตย์หน้า
อ๋อ ฉันไม่ลืมหรอก วันนั้นน่ะเป็นวันที่ฉันกับแกต้องชิงตำแหน่งกันไง
ได้ แล้วเจอกันนะ
ญาติคุณไม่น่าไว้ใจเลยอะ
งั้นเหรอ ว่าแต่ เธอหิวหรือยังเนี่ย
คนในเผ่าฉันขอบคุณกันแบบนี้
เออ แต่เธออย่าทำแบบนี้ที่นี่นะ แค่พูดขอบคุณก็พอ
กับทุกคนเลยเหรอ
เออ เว้นฉันไปคนหนึ่งก็ได้
โห อาหารน่ากินมากเลยอะ
แล้วปกติ เธอกินอาหารแบบไหนเหรอที่นู่น
ก็ฉันกินอาหารที่หาได้ตามป่าทั่วไปอะ
งั้นก็ดี ลองกินอาหารคนเมืองดูนะ กินเยอะๆเลย
อืม อร่อยมากเลยอะ คุณ ปากคุณเลอะอะ
เออ นี่ เป็นการเช็ดปาก ของชนเผ่าเธอเหรอ
อืม
อ่า งั้น เออ เออ เดี๋ยวกินเสร็จแล้วอ่ะฉันขอตัวไปทำธุระข้างนอกแป๊บหนึ่งนะ เธออยู่นี่นะอย่าไปไหนนะ
อืม ชาติอร่อยมากเลยอะ อืม อืม อืม
เดี๋ยวฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะ อ่ะแล้ว มือถือที่ฉันให้เมื่อวานอยู่ที่ไหนล่ะ
อยู่นี่ไง
ดี ถ้ามีอะไรโทรมาหาฉันนะทำตามที่ฉันสอนล่ะ ไปก่อนนะ
คุณนุชครับ คุณไอซ์ให้ผมมาตามคุณนุชไปบริษัทครับ
ไปทำไม
คุณไอซ์ต้องการเปิดตัวคุณนุชให้กับทุกคนในบริษัทครับ เชิญตามผมไปเลยครับ
อืม
เชิญครับ
นี่มันที่ไหนอะ แล้วนายพาฉันมาที่นี่ทำไม ไออยู่ไหน
จ้าเอ๋ ว่าไงจ๊ะนุชโอ๊ย ไม่สิ นุชซี่ เดี๋ยว จะหนีไปไหน ฉันจ่ายเงินให้ครอบครัวแกตั้งเยอะ พี่สาวแกอยากอยู่ในเมืองจนตัวสั่น แต่แกกลับหนีมาทำตัวไร้ความรับผิดชอบแบบนี้นะ ไม่น่ารักเลยนะจ๊ะ
ปล่อยฉัน
โอ้ยปล่อยฉันปล่อยฉัน เออ ฉันปล่อยเธอแน่ แต่ฉันขอพรหมจรรย์เธอก่อนแล้วกัน เอาไว้ฉันได้ตำแหน่งผู้บริหารโชคของเธอมาเมื่อไหร่เนี่ย เธอไม่ต้องห่วงนะ เขี่ยเธอทิ้งแน่ ฉันไม่เอาคนป่าเธอมาทำเมียหรอก
จะทำอะไรอ่ะปล่อยฉันนะ
มานี่มาลูซี่จ๋าพี่ขอนิดนึงนะ จ้า
อย่าอย่า
ไอ้ แกมาได้ไงวะ
ฉันไม่ได้มาคนเดียว ฉันพาตำรวจมาด้วย
เฮ้ยตำรวจ ปล่อยเลยปล่อยเลย
ผมขอจับกุมคุณในข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวและข้อหาอื่นเชิญไปโรงพยาบาลด้วยครับ ไปครับ
ไม่ต้องกลัวนะ มันจบแล้วล่ะ
แล้ว คุณรู้ได้ไงว่าฉันโดนจับตัวมา
คุณโมเดลเห็นผู้หญิงคนนั้นแล้วใช่ไหมครับ
อืม ฉันเห็นละ แต่แกแน่ใจนะว่านั่นคือผู้หญิงในเผ่าที่ฉันเสียเงินซื้อไป
ผมแน่ใจแล้วก็มั่นใจ 100% เลยครับ นี่แกปล่อยน้องสาวแกหนีไปได้ไงรู้ไหมว่านายฉันน่ะเสียเงินไปมากเท่าไหร่
ฉันขอโทษเดี๋ยวฉันจะรีบตามนุชซี่กลับมาให้
ก็ได้ แต่ถ้าเกิดพวกแกตามหาแล้วไม่เจอ พวกแกตายยกเผ่าแน่ เฮ้ย นั่นมันเต็นท์คุณไอ้นี่หว่า หรือว่านั่นจะอยู่กับคุณไอ้ กำไรที่นางนั่นใส่เป็นกำไรของชนเผ่านั้นจริงๆครับคุณโมเดล
หรือว่าไอ้มันจะรู้แล้วว่าผู้หญิงชนเผ่าพรหมจรรย์นั่นสามารถเรียกโชคและพลังอำนาจ มันก็เลยชิงตัวนางนั่นไปสินะเพื่อจะให้นางนั่นนำโชคเรื่องตำแหน่งเก้าอี้ประธานบริษัท
ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับคุณโมเดล แล้วแบบนี้คุณโมเดลจะเอาไงต่อดีครับ
แกไปหาวิธีชิงตัวนางนั่นมา ก่อนที่การประชุมจะเริ่มขึ้น
พรุ่งนี้เลยไหมครับ
ใช่
ที่แท้ ก็เป็นไอ้โมเดลนี่เองที่ทำเรื่องแบบนี้ อีกอย่าง มือถือที่ผมให้คุณไป มีเครื่องติดตามซ่อนอยู่
นี่ คุณช่วยฉันไว้อีกแล้ว
ไม่ใช่แค่นั้นนะ ดูนู่นสิ ผมพาใครมาด้วย
เฮ้ย พี่คิดถึงน้องจังเลยอ่ะ
ผมก็คิดถึงพี่เหมือนกัน ดีนะ คุณไอซ์รับผมมาอยู่ด้วย ส่วนพี่สาวเราเขาหนีไปแล้ว พร้อมกับเงินที่เขาซื้อพี่
นี่ คุณไอซ์ คุณจะให้ปังปังอยู่ที่นี่กับฉันจริงๆใช่ไหม
จริงสิ
ฉันขอบคุณคุณมากนะ
เอ๊ะ ทำอะไรอะคุณไอซ์
อ้าว นี่ ชนเผ่าของพวกนาย จุ๊บเหม่งเป็นการขอบคุณไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ นั่นมันเฉพาะสามีภรรยา
ปังปัง
อ้าว แล้ว ที่เอาปากเช็ดปากล่ะ
อันนั้นก็เหมือนกัน เป็นการแสดงออกว่ารักมาก แบบ สามีภรรยา
ปังปัง หุบปากไปเลยนะ
ส่วนนี่ ก็เป็นการบอกรักของคนที่นี่เหมือนกัน